woonwink สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ขนมคุ้กกี้กลีบลำดวนกันนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ ใช้แป้งแค่หนึ่งถุง แล้วก็ทำสามรสชาติ เผื่อว่าใครที่ทำขาย แต่ไม่ได้อยากทำเยอะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย โดยที่จะไม่งงนะคะ เริ่มจากเราต้องเริ่มผสมแป้งก่อน นะคะ โดยการสูตรก็คือ แป้งอเนกประสงค์หนึ่งถุงค่ะ ร่อนแป้งอเนกประสงค์หนึ่งถุงนะคะ ต่อไปเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ในคลิปจะใช้ถ้วยตวง หนึ่งถ้วยตวงเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ในคลิปจะใส่ทั้งหมดสามถ้วยตวง ปริมาณก็จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ทำไมถึงใช้หนึ่งถ้วยตวงหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนถ้วยตวงหลายครั้งนะคะ คือ ถ้วยตวงโดยปกติจะสองร้อยห้าสิบกรัม ถ้าเราใช้สามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม เราจะต้องใช้ถ้วยตวงถึงสองขนาด ขี้เกียจล้างหลายๆถ้วยนะคะ ก็เลยใช้ถ้วยเล็กเนี่ยแหละค่ะ ต่อไปเกลือหนึ่งช้อนชาและก็อีกครึ่งช้อนชาเป็นหนึ่งช้อนครึ่ง ของช้อนชานะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันคาโนล่าทั้งหมด สี่ถึงห้า ถ้วยตวง ถ้วยตวงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ บางคลิปบางเทคนิคนะคะ บางคนเขาก็จะค่อยๆใส่ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือใส่ไปทีเดียวแล้วก็นวดทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราใส่ไปที่สี่ถ้วยก่อน แล้วนวดแป้ง ให้เข้ากันค่ะ ทำไมถึงต้องใส่สี่ก่อน ทำไมไม่ใส่ห้าเลย บางครั้งนะคะ เวลาที่เรานวดแป้งแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่ห้าช้อนไปเลยเนี่ย บางครั้งอาจจะทำให้แป้งเราเนี่ยแฉะเกินไปแล้วมันจะแก้ไขยากนะคะ เทคนิคก็คือใส่ไปสี่ช้อนก่อนนะคะ แล้วถ้าแป้งเราแห้งเกินไปเราค่อยเพิ่มปริมาณเอานะคะ เมื่อเราแน่ใจแล้วนะคะว่าแป้งของเราเนี่ยมันแห้งเกินไปนะ เราก็เพิ่มน้ำมัน อีกหนึ่งช้อนค่ะ หรือถ้าใครไม่แน่ใจก็อาจจะเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็นวดต่อค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ปิดฝา แล้วก็พักแป้ง สี่สิบ นาทีค่ะ นี่คือแป้งกลีบลำดวนรส original นะคะ ใครทำรส original อย่างเดียวเราสามารถปั้นแป้ง แล้วก็เข้าอบได้เลยค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะ จะทำสามรสก็จะมีเพิ่ม งาดำและก็งาขาวนะคะ เราจึงแบ่งแป้งออกเป็นสามส่วนค่ะ พอเราแบ่งแป้งได้เท่าๆกันสามส่วนแล้วนะคะ เราก็ใช้ถุงพลาสติกหรืออะไรครอบไว้ก็ได้นะคะ กันแป้งแห้งเกินไปค่ะ ต่อไปค่ะ รสแรกที่เราจะทำเป็นรสงาขาวนะคะ ก็ใส่งาขาวเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ งาขาวของเรานะคะ ต้องล้างก่อนสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ ระหว่างที่นวดเข้ากันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออทำไมแป้งมันแห้งจัง เราสามารถเพิ่มเพิ่มน้ำมันได้นะคะ ก่อนที่เราจะปั้นเขาเป็นกลมๆนะคะ เนื่องจากว่างาของเราเนี่ยคั่วแห้ง พอมาผสมกับแป้งเนี่ย ก็จะทำให้แป้งเราเนี่ยแห้งกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ เราสามารถเพิ่มน้ำมันได้นะคะ ตอนเราจะปั้นเขาเป็นลูกกลมๆ งาดำก็ทำเช่นกันนะคะ ก็คือล้างสะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปคั่วในกระทะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปคั่วงาดำงาขาวให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ปั้นเขาเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็พักไว้เตรียมปั้นกลมเพื่อที่จะเข้าอบนะคะ เราจะใช้หนึ่งช้อนตวง คือช่องช้อนชา หนึ่งช้อนชานะคะ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ก็จะได้ขนาดที่เหมาะสม หรือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอยากได้ลูกใหญ่ลูกเล็กขนาดไหนนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ตามแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยค่ะ รู้สึกว่าแป้งจะแห้งเกินไป เราสามารถผสมน้ำมันได้นะคะ ในตอนนี้ ผสมทีละน้อยนะคะ อย่าผสมเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแก้ไขยากนะคะเนี่ยค่ะ รสงาดำของเรามีความรู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราปั้นแล้วมันจะไม่เป็นลูกกลมๆนะคะ นี่เราเพิ่มน้ำมันแล้วก็จะปั้นง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็แบ่งกลีบลำดวนออกเป็นสามกลีบแบบนี้นะคะ หรือใครไม่มีอุปกรณ์จิ้มแบบนี้เราสามารถใช้มีดนะคะ มีดเล็กๆอะค่ะ หั่นออกมาเป็นสามกลีบก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือของเราเนี่ยค่ะ แหวกเขาออกมาให้เขามีช่องตรงกลาง เพื่อที่จะใส่เกสรของเจ้าดอกกลีบลำดวนนะคะ ต่อไปเรามาทำเกสรกันนะคะ ก็เอาแป้งมาปั้นเป็นลูกกลมๆเล็กๆ แค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็วางไปตรงกลาง แค่นี้เองค่ะ เกสรของเขานะคะ หรือว่าบ้านไหนอยากจะทำให้เขามีสีสันสวยงาม ก็อาจจะใช้สีขาวตรงกลาง ส่วนดอกเป็นงาขาวงาดำก็ได้นะคะ ตอนนี้เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาก่อนอบนะคะ เดี๋ยวยกให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเวลาเราอบแล้วเขาก็จะฟูออกนิดหน่อยนะคะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาที แล้วแต่เตาของบ้านเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ออกจากเตาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ สีเขาก็จะออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ เป็นธรรมดาของเขานะคะ แป้งเวลาโดนความร้อนเขาก็จะออกเหลืองนวลนิดนึง แล้วเราก็พักให้เขาเย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพวกดอกกลีบลำดวนพวกนี้นะคะ มาวางบนกระดาษซับมัน หรือทิชชู่ที่ไว้สำหรับใช้กับขนมนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะคะ เพิ่งทำเสร็จเราก็จะวางขนมไว้แบบนี้ แล้วก็ให้เขาซับน้ำมันทั้งคืนเลยค่ะ หากล่องหรือภาชนะที่สามารถวางเจ้ากลีบดอกลำดวนได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ กันพวกเอ่อจิ้งจกหรือมดหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็วางหล่อน้ำไว้นะคะ อันนี้คือเช้าแล้วเราก็มาดูกันนะคะ นี่คือกระดาษที่เขาสามารถซับมันออกมาจากดอกเจ้ากลีบลำดวนได้นะคะ พอซับมันเสร็จเราก็มาจุดเทียนอบกันเลยค่ะ แนะนำให้ฝาเป็นใสๆแบบนี้นะคะ จะได้เห็นควันเทียน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะอบทิ้งไว้แล้วก็จะไปทำงานเย็นกลับมาเราจะมาแพ็คกันค่ะ ฝาหม้อนะคะ แนะนำให้เป็นใสๆนะเนี่ยเราจะได้เห็นควันว่าเออควันเขาออกเยอะไหม ถ้าควันออกน้อยก็จะไม่หอมเราจะเสียเวลานะคะ เพราะเราจะกลับมาอีกทีตอนเย็นหลังจากที่เราทำงานเสร็จนะคะ หากใครมีข้อสงสัยประการใดนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ woonwink ด้วยนะคะ วันนี้ woonwink ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ